คลิปนะไปเอารถนะ
อ่ะสวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ เริ่มขนไปทยอยเนาะมันเยอะ เออ
ต้องกระจกท่ากับท่าน
นี่นะครับเนาะ
น่าจะประมาณสามคันเนาะ
ตู้กระจกอันนี้
สามคัน
ใครมายิ้มกับตู้อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
มีคนมายิ้มอยู่กับตู้มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เหรอ เออพอเห็นเห็นกระจกไม่ได้เนาะ
เออแม่
ถ้าเห็นกระจกไม่ได้ปอนนะ
เห็นกระจกไม่ได้เลยเป็นประกัดเลยพองใส่พองใส่เลย
ไปตามงานกาชาดก็เหมือนกันถ้าร้านไหนมีกระจกนี่จะ
มีกระจกเป็นไง
จะเดินผ่านและถอยหลังกลับแล้วก็ส่อง
เอา
เอาละ
อยู่นั่นแหละ
ผู้หญิงกับกระจกมันของคู่กัน
ส่องละส่อง เหรอ
ใช่
อ๋อต้องส่องซ้ายส่องขวาเอียงซ้ายเอียงขวาเนาะ
ก็เหมือนพี่แดงกับน้องเตี้ยนี่แหละคู่กันต้องไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
เหรอ ทำไมคู่กันนะ เออก็ยังงงอยู่เหมือนกันทำไมมันมา
อืม
นะ ไม่ได้เชิญเลยนะไม่ได้เรียก
อืมอยู่มุกดาหาร
เออแถวแถวแก่งกระเบา
เอา
ครับผม
อ่า
รถลุงพันธุ์เข้ามาเลย
ก่อนถึงแก่งกระเบา
เออ แก่งก่อนถึงแก่งกระเบาเนาะ
คันที่สามคือรถลุงพันธุ์นั่นเอง
ครับผม
อ่าไอ้ที่วัดที่ไปทอดกฐิน
ใช่ครับ
อ๋อ
ก่อนถึงวัดนั้นอีกครับ
นี่นะ เหรอ อ่ะนี่นะรถลุงพันธุ์มาแล้วนะครับเนาะ เก็บเตาไปด้วย มันต้องไอ้รถคันไหนเต็มก็ออกไปก่อนเนาะรถคันที่ว่างก็เข้ามา อ่า
แล้วยังมีอะไรอีกไหมอ่ะ
อืม
พี่แดงไปไหมเขาก็
ฮะ เขาค้อ แล้วรถใครไปบ้างอ่ะ
ไม่รู้
เออมันต้องถามก่อนไง
เอ้ยอย่ามา
ก็รถรถลุงพลนี่แหละรถใครอีกก็ไม่รู้
อ๋อลุงพล เออลุงพลจะไปหมดเหรอถ้าไปกันห้าสิบคนน่ะ
ยังไม่หมดเลยชวนพี่ไปผมจะขึ้นด้วย
อ๋อเหรอ โอ้โห นี่มันไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะ
หารค่าน้ำมันกัน
ไปกลับไปกลับนี่กี่กิโลนั่นน่ะประมาณหกหกร้อยได้เลยอ่ะ
หกร้อยโล
หกร้อยกว่าดิกี่เจ็ดร้อยนั่นน่ะโดยประมาณน่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ
แปดร้อยอะประมาณนั้นน่ะ
มาแล้วนะคะกลับมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ได้มาแล้วนะคะ
น้ำมัน คนละพัน
โอ้คนละพันเลยเหรอโอ้โหน้ำมันช่วงนี้มันโหดด้วยอะ
มาใส่
โอ้โห
<laughs>
อ่าฮะนี่นะไทยมันนอกเด้อ อ่า นี่นะครับเนาะ ก็ให้รถอ่าลุงพันธุ์มาด้วยนะครับเนาะอ่าคันที่สามนะต่อไป กำลังเสริมมาอีก ต่อไปก็จะเป็นคันที่สี่เนาะ ถ้าไม่พอ อืม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอาของขึ้นรถเลย
อ๋อของขึ้นรอเลยเนาะเออ
โอ้ทำตัวไม่เพื่อนนึงก่อน
เออเอาของขึ้นรอเลยนะเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะ
โซฟา ได้ก็ครับเด้อ
เอาของขึ้นรอเลย
รอ
ประหยัดที่นะ
อ่า
บอกเป็นเลยได้พี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องรถลุงพันธุ์เราใส่พัดลมตัวเดียวนึง
อ่า
เป็นได้ค่ะว่าเป็น
ไป
ยังมีอีกเล็ก
โอ้โห
แจ็คเด็ก
อีกเยอะ
เฮ้ย
อ่า
แต่นี่ใช้แรงงานฉันนะนี่
อ่ามันก็มีละพ่อ
อ่าฮะนี่นะครับ เอฟซี
มันต้องมีนะ
โอ้โห
ไม่พ่อ
โอ้ยนั้นไม่เอา เอาแต่โซฟานะ
พ่อมันมีโซฟาอยู่ มันมีโซฟาที่จะใส่ โซฟาไง โซฟา
อ่ะนี่นะครับ
อืม โซฟาไม่นะ โซฟาบอ
โต๊ะโต๊ะกินข้าวไหมพ่อ โต๊ะกินข้าวไม่ได้เอาไป
อือหือแค่โซฟาก็เต็มแล้วนะครับเนาะ อ่า
พอพูด เปล่าแล้วนี่
เตาของเขา
โอ้ยตุ๊กแกจะกัดกับตัน
อ่า
โอ้ยอย่าว่า เอาเมื่อให้เพิ่นใส่โลเพราะว่าเพิ่นนั่น
อ๋อ
อืมก็แตกดอก อันนี้นะคะ
โอ้เต็มเลย เบาะเดียวเต็มแล้ว
ใช่ นี่ค่ะ
อ่า
เต็มแล้วก็ซ้อนๆกันขึ้นไปโลด
เออ
อันนี้ค่ะ อันน้องก็ช่างพง อันนี้ก็พ่อฟื้นนะคะ
เต็มแล้ว
ไหลบ่เฮ้ยมันแล้วจะรถไหลหรือว่าเอาอีกฝั่งนึงมาทบควบตรง
อ่า
ผมว่าอันนี้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังเนี่ย ทีนึงเอามาสอดประกอบเข้าหากัน
ครับ เอฟ ซี
เจ้ามาใส่ค่อยค่อยให้เจ้าผูกแขนเด้อ
โอ้โหดูแกะตัวเบิ่มเลยโอ้ตกใจ
ไปแล้วเรียบร้อย
ไม่ได้อยู่ตรงก้นน่ะ
อ่า อ่า
เจ้าน่ะ
โอ้โห
กัปตันกลัวเข้าห้องนอน
ฝั่งทางโน้นแหละ
ฮะ
มามาผมจะยิบเอาให้นี่
หยิบไปเลยหยิบไปเลยโอ้โห
กัปตันมันก็ห่วงแต่ประตู
ให้มันเข้าไปในห้องนอนนู้นดีกว่าเนาะ
เออจะได้มีเพื่อนเนาะ
กัปตัน เอาตัวนั้นขึ้นไปประกอบตัวนั้นก่อนเอา
อ่า
เอาตัวนั้นไปประกบกันสิ
มัน ประกบกันก่อน
เอาเอาเราเราไปวางไว้โน่นก่อน
ก็เอาคนที่เหลือก็มายกตัวนี้ไง
โอ้นี่แหละไม่ไม่
มันอยู่ตรงไหน
บางปอนไปบางไปยกออกมาตรงนั้นนะ
เอาหมอนด้วยเด้อสามใบน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะถือไปหมอนน่ะ
อ่า
มาพี่แดงเอากล้องมานี่
มาเดี๋ยวเราก็ถือหมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ใช่เดี๋ยวผมจะจับตัวนั้น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่
ระวังตุ๊กแกเด้อ
ฮะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ผมจะหยิบ
อ่ะ
ลากเอามาลองเอามา
มาต้องย่านกับแก้น่ะ
เอ้ยลากออกมาก่อนไม่ต้องกลัวมัน เนาะ
ยกเอามาสิมันจะไม่
อ่าเดี๋ยวโอ้
เอาแล้วเงินไผสันนี่
กลัวกลัว
เงินกัปตัน
เงินนี่
เออ
โอ้ย
เงินมันเหลือกระเป๋า
กลัว มันต้องอยู่แถวนี้แหละเนาะ
โอ้
นั่นไง นั่นไงตุ๊กแกน่ะ
นะ โอ้โหตัวเบลอเล้ย
โอ ย
นี่นะครับเนาะ
อะไรจะกระโดดขนาดนั้น
นั่นไงตุ๊กแกจริงๆเด้อ
อืม
ครับผม
โอ้โห
เอากัปตันจะเลี้ยงไว้ไหม
เลี้ยง
ให้
อืม
เดี๋ยว
มันเข้าห้องนอนกัปตันเลย
นี่นะครับ
เดี๋ยวพี่นายจับไปก็ได้
โอ้โห
จับไว้เข้าไปในห้องนอน
อ้าวไม่ใช่จับไปทิ้ง
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไปในห้องนอนนู้นเลยเนาะ
หาใจเย็น
ไป อ่ะ
คนละคู่คนละคู่
ใจเย็นครับใจเย็น
ฮะ ฮะ
พระเอกมาตอนท้าย
คุณไปดิก็ช่วยยกคนละมุม
พระเอกมาตอนท้าย
ลงมา
มาตอนจบ
ลงมา
ให้มันเข้ามาเลย
มันสู้มันสู้น่ะ
ลง ลงมา เฮ้ยลงมามา
แกตุ๊กแกเอาพี่แดงก็เล่นกับตุ๊กแก
เออเปิดเปิดประตูรองรับไว้
ไปเล่นกับน้อง
ซะแล้ว
เอาผ้าจับมาเอาผ้าจับมา
เลย อย่าไปรังแกน้องเลยให้เขาอยู่นั่นแหละกับ
ฮะ ไม่ก็ต้องเอาออกไปนู่นเดียวผ้าจับมา
เอา
เอาพี่เอามือเอาพี่พี่จับเองดีกว่า
ฮะ เอ้ยไม่ไม่ไม่คุณห่อแล้วนะ
อ้าวดูดู
มาเดี๋ยวแม่ดาจับ
คุณห่อ ถ้าผมจับ
กับการจัด
ให้
ถ้าผมจับเดี๋ยวผมจะจับไปในห้องนะ
จับตุ๊กแกนะคะตอนนี้นะคะ
จะเอาน้องไปไว้ไหน
เอาไปไว้โน้นข้างนอกสิจะ
เอาแม่ไม่ได้จับเลย
มาเอาผ้ามาแม่ดาจับไม่
มาไว้ในบ้านได้ยังไงเรา
ไม่
ต้องกลัวหรอก
ไม่ต้องใช้ผ้าก็ได้
เออไม่ต้องใช้ผ้าก็ได้
กันหน่อยก็ดี
เออ
ป้าน้องไปอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ
เอออยู่ข้างนอก
นะกัปตันเขากลัว
อ่า
เอาไปเลยครับไปเลยลูกไปเลย
โอ้ยหนุ่มหล่อ้กลัวตุ๊กแกนะคะเอฟ
โอ กลัวตุ๊กแก
ซี
นะครับไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัว
เข้าไว้
เออ
เขาจะเอาน้องไปไว้ที่กระท่อม
เดี๋ยวก็ไว้ข้างใน
นี่ครับ
ฮะ
เอาเข้าไว้นะ เอาเข้าเก็บนะ
ไม่เอาพาดบ่าไปเอาไปเล่นไป
ครับผม
ยืมรถหน่อยนะ
โอเคเอาไปเลย
อ่า
น้องมาไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้อง
เอาเก็บ
เอาไว้ตรงไหนเอาไว้ในในรถกัปตันนี่ก็ได้อ่ะ อืม
มีตังค์หรือยังลูก นี่ในกระเป๋ากางเกงแม่นี่ มาเอาตังค์ก่อน
เดี๋ยวเราก็ได้กวาดนะ
เหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกมันน่าจะเต็มอีกแล้วนะ
หมดเลยครับ
เนาะ เอา โต๊ะกินข้าวไม่ต้องใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ โอ้โห
อ้าวรองเท้าหาย
เต็มไปพอดี
อ่าขอบคุณแม่ต๋อมมากๆครับ
ของใครอันไหน
ขอบคุณแม่ขอบคุณมากครับ
ของไอ้ไม้ทิ้งเลยเนาะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ
เอาพัดลมอีกมา
พัดลมเอาขึ้นเลยนะสีม่วงเอาพัดลมสีม่วงด้วย เพราะว่ามันร้อน
อันนี้อันนี้
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ